ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตาม รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร 2 ตัวล่างนะครับ 4 ชุดนะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตร 2 ตัวล่าง ในสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตร 4 ชุดนะครับ ผมเป็นสูตรใหม่นะครับ คำนวณย้อนหลัง 3 งวด เป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักพันนะครับ บวก 10 ล่าง บวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วย 1 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย 1 นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก 10 นะครับ ต่อไปนะครับ หลักแสนบวกหลักแสน บวก 10 ล่าง บวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วย 4 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ นะครับ ก็จะบวกด้วย 1 นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ <coughs> นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก 10 นะครับ เราก็เอาหลักพันนะครับก็คือ เลข 9 นะครับ บวก 10 ล่าง 2 ครั้งก็คือเลข 8 บวกหน่วยล่าง 2 ครั้งก็คือเลข 3 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 1 คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก 10 นะครับ9บวก8บวก8บวก3บวก3บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ 32 นะครับ เราก็จะได้เลข 2 นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลัก 10 นะครับ 2 บวกด้วย 1 นะครับ ก็ได้ 3 นะครับ ต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ เราก็เอาหลักแสนนะครับ บวกกัน 2 ครั้งก็คือ เลข 6 นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข8บวกหน่วยล่าง1ครั้งก็คือเลข3นะครับ บวกด้วย4คงที่ นะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ6บวก6บวก8บวก8บวก3บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ35นะครับเราก็จะได้เลข5นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ5บวกด้วย1นะครับก็ได้6นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด นะครับ4ตัว ครบนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็ จะได้25นะครับ26 35นะครับแล้วก็36นะครับผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ3 6นะครับ ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ36นะครับ เลข3ก็เข้าหลัก10นะครับเลข6ก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็เอาหลักพันก็คือเลข9นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือ เลข3นะครับ บวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ9บวก3บวก3บวก6บวก6บวก1นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ28นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมาในหลัก10นะครับ8บวก1นะครับก็ได้9นะครับ ต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักหน่วยนะครับ เราก็เอาหลักแสนนะครับก็คือเลข8บวกกัน2ครั้งนะครับ บวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข3นะครับบวกหน่วยล่าง1ครั้งก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ8บวก8บวก3บวก3บวก6บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ32นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ2บวก1นะครับก็ได้3นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัว ครบนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้82 83 92นะครับแล้วก็93นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ92นะครับ ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับก็คือ92นะครับ เลข9ก็เข้าหลัก10นะครับเลข2ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับ <coughs> คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10หลัก10นะครับ ก็เอาหลักพันนะครับก็คือเลข0นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข9บวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ0บวก9บวก9บวก2บวก2บวก1นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ23นะครับเราก็จะได้เลข3นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลัก10นะครับ3บวก1นะครับก็ได้4นะครับ ต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้งก็คือเลข8 นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข9นะครับบวกหน่วยล่าง1ครั้งก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ8บวก8บวก9บวก9บวก2บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ40นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ0บวก1นะครับก็ได้1นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบ นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็ จะได้30 31 40นะครับแล้วก็41นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ30นะครับ ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ30นะครับ เลข3ก็เข้าหลัก10นะครับเลข0ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผม สูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่17กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2565นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็เอาหลักพันก็คือเลข4นะครับบวกหลัก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข3 นะครับบวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 4บวก3บวก3บวก0บวก0บวก1นะครับผลลัพธ์ก็คือ11นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับมาในหลัก10นะครับ1บวก1นะครับก็ได้2นะครับ ต่อไปนะครับคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับผม นะครับเอาหลักแสนบวกกัน2ครั้งก็คือ เลข9นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข3นะครับบวกหน่วยล่าง1ครั้งก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย4คงที่ นะครับ ขออภัยนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชม นะครับ ผมผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ9บวก9บวก3บวก3บวก0บวก4นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ28นะครับ เราก็จะได้เลข8นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ8บวก1นะครับก็ได้9นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัว ครบ นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็ จะได้18 19 28นะครับแล้วก็29นะครับ ผมก็ได้ทั้งหมด นะครับ4คู่4ชุดนะครับก็คือ18 19 28แล้วก็29นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่17กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2565นะครับ จะมาหรือไม่นะครับ จะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ ก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับ ก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ